สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ทำไมคน ลงฟ้าทุกคน
กดเลย
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะ
กดหรือยัง ยังไม่กดเลยลูก
ยังไม่จบนะเอฟ
ยังไม่กดเลย กดไมค์ก่อน
ซี ยังอยู่กับการเซอร์ไพรส์นะฮะ
ไหนมันขึ้นหรือยัง พ่อออก
ยังอยู่กับการเซอร์ไพรส์
ไปต่อนะครับที่ นะครับ เอฟ ซี หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราขนกระเบื้องลงนะครับแล้วก็
อันดับแรกเนาะก็ น่าจะได้เซอร์ไพรส์
สตอรี่
เสื้อผ้า
น้องเค้กก่อนนะฮะ
อืม
ถุงมือของใช้
เอฟ ซี
ฮะ
น่าจะเซอร์ไพรส์น้องเค้กก่อน
ถ้วยชามอะไรต่างๆนะ
เพราะว่า
ของน้องน้ำตาลไม่มีเลยเหรอรอบนี้
ไม่มีหมดแล้ว
ผมก็กำลังทยอย
เซอร์ไพรส์น้องเค้ก
เซอร์ไพรส์น้องเค้ก
ไปเก็บ
นะ
อะไรอีกอ่ะแม่ก็
ไม่ใช่เค้ก
อ่า
คิดว่ามันหมดแล้ว
กันนะเรามี
ยังอีกนะ
อะไรเซอร์ไพรส์อีกนะทุกท่านนะ
มีเหรอ
เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีก
ยัง
น้องเค้กอีกแล้ว
เซอร์ไพรส์น้องเค้กอีกนะฮะ
เจ้าของรถ ไปยกมา
นี่ฮึไปยกมาเจ้าของ
ในเบาะในเบาะ
เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีกเหรอ
บ้าน เจ้าของรถ
ของบ้านสิ ไปยกมา ไปยกของของดีมา
ไปยกของมาไปยกของมานะ
ไปยกของใหญ่มาแล้ว
เรา ยังไม่หมดนะฮะมันเป็นขั้นตอนเป็น step step นะมันเป็นลีลาของพวกเรานะ เอฟ ซี
อืม
นะ
เอฟ ซี จะหัวใจวายลุ้นแล้วลุ้นอีก
<laughs> ลุ้นขี้แตกขี้แตนนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ อืม นี่นะฮะ
กล้องน้ำตาลก็เห็นแต่นะกัปตันนะคะ
ก็
แล้ว
อืม
อ่าเหรอ
ก็พ่อช่างนะคะพี่น้องนะ
ใช่
ครับผม
อู้มันหนักมาก
ก็
ฮึ
กล้องน้อง
เลย
เฮ้ย
หนัก
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ขาเป๋
มันไปนั่งนั้นน่ะ
เอาเหรอ
โอ้โห
อ้าวโอเคนี่อยากขาเป๋แล้วนี่
อ่ะไปอยู่ด้านนี้
อือหือ
น้องเค้กมาเลย
น้องเค้กเออนี่นะฮะ
มันมาเหตุการณ์
โอ้โห
นี่ครับผม
น้องเค้กรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ของมีมูลค่ามากเลย
เออ
ให้
ฮะอุปกรณ์ตีกอล์ฟ
นี่ ฮะ
ลุงถนอมบอกว่าอุปกรณ์ตีกอล์ฟหรือเปล่านะ
ลุงถนอมบอกอุปกรณ์ตีกอล์ฟ
นี่คือบ้าน
บ้าน
สำรอง
อืม
ของน้องเค้ก
บ้านฉุกเฉิน
นะฮะ ไปไหนมาไหนหรือขึ้นเขาลงห้วย นะ
สมมติว่าโรงเรียนมีกิจกรรม
ก็สามารถ
นี่
เอาไปกลาง
ไม่แน่ บ้านหลังนี้อาจจะไปกลางคู่กับเรา
ฮะ
เป็ดเต็นท์ห้าหลังอย่างนี้
ใช
หรอ
่
เออ
มีหวังหรือเปล่าน้องเค้กพวกแม่มีหวังหรือเปล่าเนาะนี่เต็นท์ห้าหลังคู่กันนี่
อืม
เค้กบอกครับเด้
โอ้ครับเลย
เค้ก อันเนี้ยเป็นเป็นบ้านกลางออกมาแล้วใหญ่กว่ารถกระบะนี้อีก
ใช่
ใช
ที่นอนห่กฟุตนะลูก
ที่นอนหกฟุตนอนได้
มือเดี๋ยว เลยมือ
เออ
นะฮะ
หลังใหญ่
อืม
ราคามันก็ไม่ธรรมดา
เออ เอา เรามาสอบถามน้องเค้กก่อน
อ่า
แต่มองหุ่นเขากินได้เด้อ
นะ น้องเค้กอยากจะได้รายได้จาก YouTube ไหม
ยังไม่รู้ครับ
อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
อืม น้องเค้กต้องขยันนะ ขยันลงคลิป
วัน เหมือนวันเนี้ยเราไม่อยู่น้องเค้กก็ไม่ไม่มีคลิปลงเลยเพราะว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรกับใคร
อืมไม่มีไม่มีคลิปลง อืม
คือถ่ายเดินเล่นหลังบ้านนี้ก็ได้
อ่า
ใช่เพราะว่า
ถ่าย
เอฟ ซี เขาอยากติดตามชีวิตของครอบครัวชีวิตน้องเค้ก
บรรยากาศ
เวลาพ่อตำส้มตำ
เป็นอยู่ยังไง
อืม
เนี่ยเค้กก็ขึ้นไปจ่อในโคกพ่อเลย
มายังไงนะฮะ
อืม
หรือน้องทอดไข่นี่ก็ไปถ่ายน้องเลย
อืม
อือผมลืมเอากระทะทอดไข่ไหม
อืม
เอ้าเราจะสอบถามน้องเค้กนะ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวพรุ่งนี้มี
อืม
สมมุติถ้าน้องเค้ก ประสบความสำเร็จได้รายได้จากช่อง YouTube น้องเค้กจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็ว่าจะ เก็บไว้ครับ เอาไว้เป็นทุนเรียน
ทุนเรียน
ทุนการศึกษา
อืมแล้วอะไรอีกครับ
ก็ยังไม่รู้ครับว่า
ดูแลครอบครัว
ครับ ดูแลพ่อครับ
ดูแลพ่อดูแลน้อง
อืม
ครับ
แล้วมีความใฝ่ฝันอยากจะพา พ่อนี่ไปรักษา
มีครับ
ดวงตาไหม
มีครับ
อืมนี่นะฮะก็ เป็นความฝันของน้องเค้กนะฮะ
คือ คือตอนเนี้ เอฟ ซี ถามมาเยอะว่า
อืม
น้องเค้กเนี่ยทำไมถึงไม่เรียนต่อ
ไม่เรียนต่อ
ทำไมถึง เอ่อ ไม่ไปเรียนอะไร คือด้วยฐานะทางบ้านเนาะ
ใช่
นะลำพังพ่อ หาเงินคนเดียวส่งลูกสองคนนะมันไม่ทันอยู่แล้ว
อืม
นานๆจะมีคนมาจ้างลุงหนอมที
อืม อ่ะ
นะ
แม่อ่ะ
ฮะ
มา
เอาเรียกกันอีกแล้วเอามา
อืม
ยังไม่จบ
ฮะ
ฮะ
นะฮะ
ยังเหรอ
ยังไม่จบ
ยังอีกเหรอ
ไปอะไรอีก
ไม่รู้เหมือนกัน
คาราบาวนั่นใช่ไหม
หรือเปล่า
เอาคาราบาวกิน
อืมจะมีอะไรอีกอะ
อะไรอีกอ่ะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
เราจะเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบเกินไปแล้วนะ
โอ้ย น้ำตาล
เก็บไปไว้ครับ
ยุงกัดแม่
เอาไว้ก่อนก็ได้มัน
นี่นี่เอาลงมาไว้ของพี่หน่อย
ยังไม่จบนะ เอฟ ซี
อ้าว
ยังผมเหมือนงัดอะไรออกมาอีกนะ
เออน้องเค้กถึงกับหอบหิ้วไปไม่ไหวนะ
มีของขลังหรือเปล่า
โอ้โห
อันนั้นก็ไปนานแสนนาน
ก็ทยอยเอาของไปเก็บนะ
น้ำตาลอยู่ไหน
ของมาตั้ง
อ่ามีของน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลอยู่ไหนเร็วลูก
มีของ
แล้ว
เร็ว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 
เซอร์ไพรส์น้องน้ำตาลอีกแล้วนะซี
ไอ้ย่า ลืมไปเลย
หนูหนูพ่อไป
ถามหน่อย
ยืนฝั่งโน้นยืนฝั่งโน้น
มา มานี่มานี่
ขยับไปขยับไปเออนั่นแหละนั่นแหละ
มาหันหน้ามาหันหน้ามา
ถามหน่อย
พ่อมาด้วยหน่อยพ่อครับ
ตั้งแต่เกิดมาเคยได้กินสิ่งนี้ไหม
รู้ยัง
อะไรล่ะลูกรู้หรือยังว่าอะไร
อะไรรู้รู้แล้วว่ารู้แล้วเอออันนี้มัน
<laughs> น้องได้กลิ่น
ได้กินเนาะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้กินเลย แล้วอันนี้จะแบ่งใครไหม แบ่งใคร
แบ่งค่าลูก
มีมีหางเสียงด้วยนะลูกนะ
แบ่งค่า
แบ่งใครครับ
ข้างๆหนูอ่ะข้างๆหนูอ่ะ
อืม
แบ่งพ่อ
ไม่ต้องอายลูกไม่
คนใน
แบ่งแบ่ง
ต้องอาย
ครอบครัวเราอ่ะ
พ่อไหมลูก
แบ่งพ่อทานไหม
อืม
เออ
พี่ล่ะพี่เค้กล่ะให้ทานด้วยไหม
อ้าวนี่เป็น ของ
เอาออกจากถุงหน่อยไหม
พี่ใหญ่คน
เอา
จะได้เห็น
ใต้
ออกจากถุงหน่อยไหม
ชัดๆเห็นไม่ชัด
มันจะได้สวยๆ
เออให้เห็นเลยว่าเป็นทุเรียน
อืม โอ้โหกลิ่นมาถึงนี่เลย
เออ
เตะจมูกมากเลย
ถึงว่าทำไมน้องรู้เลย
แดจังกึมถึงกับวิ่งหนี
นี่รุ่นแย่
น้องเค้กระวังยุงนะ
ขอบคุณค่ะลูกน้องน้ำตาลขอบคุณค่
เลยนะ
อ
ะ
ก็เป็นจากเป็นของพี่
ืม
ก็เป็นจาก
ใหญ่
จากพี่ใหญ่
เป็นของพี่ใหญ่คนใต้นะฮะได้มอบ
อืม
อ่าบ้านให้กับน้องเค้ก
อ๋อผม
แล้วก็
ผมโอ้ยืนตรงผมพอดี ยืนนี่ก็ได้
ไปหาเพียมน้ำน้อง
เออนะได้มอบบ้านให้กับน้องเค้ก
เห็นชี้มาผมมา
อืม
นะฮะบ้านสำรองแล้วก็ สิ่งสำคัญคือ
พี่ใหญ่คือเป็นพ่อพ่อพี่ใหญ่นะไม่ใช่แค่ให้เค้กนะไม่ใช่แค่ให้เต็นท์ไม่ใช่แค่ให้ทุเรียนแต่พี่ใหญ่คนใต้น่ะคือ
น้องใฝ่ฝัน ใช่ ใช่ให้บ้าน
บ้านเป็นเจ้าของ
บ้านหลังนี้
อืม
ทั้งหลังเลย
ใช่ทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเป็นของพี่ใหญ่
เป็นผู้ให้บ้านหลังนี้
เป็นผู้ให้บ้านหลังนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ แกก็อยากให้น้องน้องน้ำตาลนี่
ได้กิน
ได้กินทุเรียน
ได้กินทุเรียนเนาะ
เพราะว่าน้องน้ำตาลบอกว่าไม่
ครั้งแรก
อืมไม่เคยกินตั้งแต่เกิดมานะ
เคยกิน ใช่ เออ
อันพ่อเคยกินอยู่บ่ครับ
อืม
เคยอยู่ครับ
อ๋อพ่อยังเคยกินอยู่แต่น้องยังเนาะ
เคย
หนาวไหมพ่อทำไมกด
<laughs>
ก็เป็นหนาวๆอยู่
เขาไปนอน
อ่ะเรามอบให้กับน้องเค้กเลย
เดี๋ยวเจอของใหญ่
น้องเค้กบะเนี่ย
อ่า
เออน้องน้ำตาล
เซอร์ไพรส์สุด
นะฮะเอ่อ
เดี๋ยวนะ อะไร
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
พี่คนใต้นะฮะ
ดูกัปตันนี่นะคนนั้นเหรอ
เนาะพี่ใหญ่คนใต้
เอาเอาคนใต้
คนใต้
ๆ
ทำไม
อืม
คนใต้อีกแล้วเหรอ
อ๋อคนใต้ใช่คนใต้
ท่านได้โอนเนาะไม่ใช่โอนเนาะ
ตัวแทนคนใต้
อ่า
อ่าท่านได้มีจิตเมตตา
อ่า
นะฮะ
อืม
อยากจะให้ เอ่อ เอาตังค์มาให้พวกเราเนาะ ห้าพันบาทเมื่อเช้านะ
อืม
ก็ให้ไปซื้อบ้านหลังใหม่ให้บ้านสำรองให้กับ
อืม
อื
น้องเค้ก
ม
แล้วก็ซื้อทุเรียน
อืม
จะแปดแล้วนะ
ที่เหลือนะฮะเราก็
เงินทอนทั้งหมด
ไม่ได้อมนะฮะ เอฟ ซีนะ
อืม
ทุกบาททุกสตางค์
เอามามอบให้คุณพ่อเลย
อมได้ไงมันไม่ใช่ลูกอม
กลับหัวอยู่ แบงค์พันกลับหัว
เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบ สามสิบห้าบาทนี่นะฮะ เอฟ ซี
อืม
เรา
อืม
ทุกบาททุกสตางค์
ก็จะ มอบให้คุณพ่อไปใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ นะครับ
นี่
ขอบคุณคร
นี่ฮะ
นับดูคัรบหรือ
บ
ครับ
เปล่านะครับคุณพ่อ
ครบครบไหม
มีเหรียญนั่นด้วยพ่อ
มีเหรียญด้วยนะมีเหรียญด้วยนะเออนี่นะฮะ
ผมไม่นับหรอก
แล้วก็ส่งมอบความสุขนะให้กับทางครอบครัวของคุณลุงถนอมนะครับ อ่ะอ่ะ กล่าวขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีสักหน่อย
คร
ไม่ใช่มันเป็นัมังหมดนะ
บขอขอบคุณครับไอ้ ที่ส่งของมาให้แล้วก็ที่ที่มีความเมตตานะครับ ที่ความเมตตา ที่สร้างบ้านให้นะนะครับ ผมขอบคุณอย่างสุดซึ้ง แล้วแล้วก็ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเนาะก็มีแต่ว่าขอบคุณครับ
ยกมือไหว้
ครับ
ครับ เพราะว่ามันตักสิเว่าอย่างนะครับมัน
ก็เป็น
ครับอ๋อคลิปนี้ก็
ครับ
ของที่น้องซีวันนี้เนาะ
จะประมาณนี้นะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
มอบให้กับครอบครัวลุงถนอมซี
ก็